พบกับ Eco Car ราคาสุดคุ้ม ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ บาท ตามไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจมงคลคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแม่มดมาแล้วจ้านะคะ วันนี้มดจะนำ Eco Car ยอดนิยมอีกหนึ่งคันนะคะ มาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันสำหรับเจ้า SUZUKI SWIFT หนึ่งจุดสอง GLX โมเดลปี สองพันสิบสาม คันนี้นะคะ สีเทานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่ด้านหน้ากันเลยนะคะสำหรับเจ้า SUZUKI SWIFT หนึ่งจุดสอง GLX นะคะ จะเป็นตัวท็อปสุดเลยนะสำหรับตัวนี้นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เก้าสิบเอ็ด แรงม้านะคะสำหรับ Swift นะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ ด้านหน้านะคะ เพราะตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะ ตัวนี้จะเป็นแม็กนะคะ เพราะว่าเป็นตัวท็อปเลยนะคะ ตัวนี้แม็กเท่าไหร่น้องมีสิบห้าเนาะ แม็กขอบสิบหกอ่า ตัวนี้เป็นแม็กขอบสิบหกนะคะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างก็มีมาให้ด้วย พร้อมมือจับ ที่ประตูเป็นโครเมียมนะคะสำหรับตัวท็อปสุดและก็เป็นกุญแจ Immobilizer แล้วก็แบบกดสตาร์ทนะคะสำหรับเจ้า SUZUKI SWIFT หนึ่งจุดสอง GLX โมเดลปี สองพันสิบสาม กุญแจจะเป็นแบบนี้นะคะ มาเรามาดูในส่วนของภายในการมาน้องมบิด ซูมเข้ามา ตรงนี้จะเป็นปุ่ม Push Start นะคะสำหรับตัวท็อปนะ แล้วที่พวงมาลัยจะมีปุ่มปรับเปลี่ยน โหมดเครื่องเสียงให้ด้วยนะคะ แอร์แบ็กจะเป็นแอร์แบ็กคู่มาให้เลยนะคะ ส่วนคอนโซลตรงกลางเครื่องเสียงนะคะ มาจากโรงงานเลยนะคะ ใส่แผ่นได้ดูหนังฟังเพลงได้นะคะสำหรับเจ้า SUZUKI SWIFT หนึ่งจุดสอง GLX โมเดลปี สองพันสิบสาม คันนี้ เบาะภายในจะยังคงเป็นเบาะผ้านะคะ ไม่ใช่เบาะหนังนะค่ะ ยังเป็นเบาะผ้านะคะสำหรับตัวท็อปนะคะ มือจับภายในก็จะเป็นโครเมียมนะคะ ตรงที่มือจับเนาะตรงนั้น อ่ามาเรามาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารตอนหลังกันนะคะ อ่า น้องบิ๊ดบอกไมค์มาดูไมค์ก่อนก็ได้นะคะ โมเดลปี สองพันสิบสาม นะคะ กับไมค์อยู่ที่ แปดหมื่นสาม พันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลนะคะ ไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นสามพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเท่านั้นนะคะสำหรับเจ้า Suzuki Swift คันนี้นะคะ โมเดลปี สองพันสิบสาม ถือว่าใช้งานน้อยนะ ใช้งานน้อยมาก ไม่ถึงแสนกิโลนะคะสำหรับ Eco Car ก็เหมาะแล้วแหละ เพราะมันเป็น Eco Car นะ ไม่ใช่รถขนาดกลาง มาเรามาดูห้องผู้โดยสารตอนหลังกันนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ ภายในนะคะ ก็เป็นเบาะผ้านะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นแฮชแบ็กห้าประตูนะคะ เพราะฉะนั้นการเก็บสัมภาระนะคะ บอกได้เลยว่าด้านหลังก็คือมันจะปรับเบาะได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือสามารถเก็บของได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ ก็คือกดตัวเนี้ยพับลงไปได้เลยนะคะ ถ้าเราไม่ได้มีคนนั่งเราก็สามารถเก็บสัมภาระได้อ่าแฮชแบ็กห้าประตูสำหรับ Suzuki Swift โมเดลปี สองพันสิบสาม คันนี้นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของฝั่งทางนี้กัน คุณผู้ชมท่านใดที่กำลังมองหา Suzuki นะ Suzuki Swift เนี่ยเป็นรุ่นที่ได้มาก็ขายออกไปเร็วตลอดเลยด้วยความที่ว่าอ่าบางคนเขาจะชอบไปแต่งเป็นเหมือนมินินะคะมินิคูเปอร์นะ เพราะว่าใส่สติกเกอร์ด้านหน้านะ ตรงนั้นมองผ่านๆเนี่ยแทบจะไม่รู้เลย นึกว่ารถมินินะคะ เพราะนั้นความความที่ว่ามันเอาไปแต่งแล้วสวย แล้วก็เป็นเอารถออกจะแนววัยรุ่นหน่อยอย่างนี้นะคะ เพราะนั้นด้วยความยอดขายเขาก็ทำยอดขายได้เยอะพอสมควรนะสำหรับ Swift นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นโมเดลปี สองพันสิบสาม นะคะ กับไมล์ แปดหมื่น หน่อยๆไมล์ไม่ถึงแสนรถโมเดลปี สองพันสิบสาม ถือว่าไม่ใช่ถือว่า บอกได้เลยว่าใช้งานไม่เยอะกับไมล์น้อยแค่นี้นะคะ มาเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องยนต์นะ เดี๋ยวโมจะไปสตาร์ทเสียงเครื่องยนต์ให้ฟัง เราเดี๋ยวมาทราบราคากันนะคะสำหรับเจ้า Suzuki Swift คันนี้มาน้องเบียนอากาศช่วงนี้นะคะก็จะเป็นแบบว่าฝนตกบ่อยมากนะคะ เพราะฉะนั้นรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ กับเจ้าโรค มันไม่ใช่โรคใหม่ละ มันเป็นโรคเก่าละ มันรู้สึกมันจะสาม สามรอบแล้วนะคะ สามเวอร์ชั่นแล้วตอนนี้นะคะสำหรับโควิดนะ ที่เราทราบกันนะคะ เพราะฉะนั้นไปไหนมาไหนก็ save ตัวเองนะคะ ระมัดระวังด้วยไม่ว่าจะเป็นเจล ไม่ว่าจะเป็นหน้ากากนะคะ เพราะตอนนี้นะ บอกได้เลยว่าอยู่เฉยๆก็ยังต้องใส่ อันนี้คือรีวิวก็เลยต้องถอดหน้ากากออกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ได้ยินเสียงชัดเจนนะคะสำหรับห้องเครื่องของ Suzuki Swift นะคะ โมเดลปี สองพันสิบสาม ตัวท็อปสุดคันนี้นะคะ ห้องเครื่องโดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ กับเสียงเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เก้าสิบเอ็ด แรงม้าก็คือรถยนต์ Eco Car นั่นเองนะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะสำหรับ Suzuki Swift นะ เดี๋ยวเรามาฟังราคากันเลยทีนี้ สำหรับคันนี้นะคุ้มค่ายังไงบอกได้เลยนะอย่างที่มดบอก ลูกค้า ท่านใด ที่ทราบว่าตัวเองเครดิตดีบอกได้เลยว่าคันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะผ่อนเริ่มต้นเพียง สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ บาท สี่หมดเลยนะคะ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทนะคะเพราะฉะนั้นนะคะสามารถยกหูโทรสอบถามมดได้เลยเบอร์โทรที่ให้ไว้ในด้านล่างนี้นะคะสำหรับเจ้า Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ โมเดลปี สองพันสิบสาม ตัวท็อปสุดสีเทาคันนี้กับราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ บาท กับไมล์เพียง แปดหมื่นสามพัน กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ ถือว่าคุ้มค่าและน่าใช้นะคะ เป็นอีก เขาเรียกว่าอะไร เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยสำหรับคนที่กำลังมองหารถยนต์ Eco Car นะคะ ราคาน่ารักผ่อนเบาๆ สบายๆ ที่สำคัญฟรีดาวน์ได้นะคะสำหรับคนที่มีเครดิตดีนะ บอกเลยคันนี้ตอบโจทย์ได้แน่นอนนะคะสำหรับคลิปนี้ขอฝากเจ้า Suzuki Swift คันนี้ไว้ด้วยนะคะ ก่อนจบคลิปนะคะ อย่างที่บอกกันนะคะโควิดรอบนี้นะคะ ไม่บ่งบอกไม่แสดงอาการนะคะ เพราะฉะนั้นระวังตัว save ตัวเอง เพื่อ เพื่อตัวเองและเพื่อคนอื่นนะด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ